แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์นะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยไปดูคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็เห็นว่ามันยังมีทรัพย์สินของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์อยู่ที่เขาอวดรวยนะคะตู้อะไรใบละหกสิบห้าล้านบาทอันนี้หนึ่ง
ใช่
ผมบอกก่อน
สิบล้านนิดๆนะคะ ตอนนี้
หน้าเพชร double เพชร จะให้เมีย
ก็มีเมียคนเดียวผมไม่รักเมียรักใคร
ถ้ามีเมียหลายคนแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
เมียฆ่าตายครับ
เมียฆ่าตายพูดพูดใหม่สิ
เมียฆ่าตาย
อ๋อเมียฆ่าตายเนาะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้แต่ว่า
นี่ซื้อมาเจ็ดแสนบาทตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งล้านหกแสน
คือตู้ไม่ได้หกสิบห้าล้านแต่ของที่อยู่ในตู้หกสิบห้าล้านเขาบอก
ค่ะนาฬิกาหรูทั้งนั้นเลย
นาฬิกาหรูนะคะทีนี้คนก็บอกว่าเอ้ยตำรวจได้ยึดไว้ไหมตำรวจบอกใจเย็นจ้าฉันเอาเก็บไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกที่ค้นบ้านวันนี้ตำรวจก็เลยมาผ่าตู้เซฟนี้กันหน่อยนะคะวินาทีที่ตำรวจยกขึ้นมาแล้วก็ให้ช่างเนี่ยนะคะสองสองคนมาเปิดมางัดมาแงะนะคะโอ้ยใช้ทุกวิถีทาง
ค่ะ
เห็นว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมง
เกือบชั่วโมงหนึ่งกว่าจะเปิดได้แล้วไปดูจังหวะวินาทีที่เปิดแล้วง้างออกให้ผู้สื่อข่าวดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในค่ะ
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะรอรอแป๊บนะครับ เรามารอลุ้นกันนะ
แดง
ว่างเปล่า
ตู้เปล่ามีแต่ความว่างเปล่านาฬิกาหายเกลี้ยงค่ะไม่มีซักเรือนนะคะริชาร์ดมิลก็ไม่มีนะโรเล็กซ์อะไรก็ไม่มีนะคะหายไปหมดเลยผู้สื่อข่าวบอกว่ามันหายไปไหนอะคะตำรวจก็บอกเออไม่ทราบครับผมมีหน้าที่แค่มาเปิดให้ดูนะคะสิบสองช่องหายเกลี้ยงหลังจากนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวตามต่อว่าตกลงนาฬิกาหายไปไหนนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายของวันนี้เจนุชบางเตยคนสนิทของแม่ตั๊กจะมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
โอ้ เหมือนตู้โดราเอมอนเลยหายไปเลยว่าไป
ค่ะ เออ ของ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอ่ะ
เลย
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ